สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลกทุกคนวันนี้พบกับ XQLife HiClass Review ครับวันนี้เรามารีวิวรสใหม่นะฮะ ชาอิชิตันชิซึโอกะนะครับนี่รสหวานน้อยนะฮะ สัมผัสจิตวิญญาณใหม่แห่งการรีวิวที่แตกต่างออกไปอย่างมีระดับกับเราได้ที่นี่ and XQLife HiClass Review เดี๋ยวเราลองกินกันเลยดีกว่า แกะออกมา นี่ ว้าวดมกลิ่นก่อน กลิ่นหอมกินแบบคั่วกันอ่ะคั่วนิดๆนะท่านผู้ชม นี่นะ มาละมาละ โอเคนี่ เห็นความใสของมันไหม นะฮะโอ้โห กลิ่นหอมดีนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูเลยแล้วกัน ดื่มให้กับชาวโลก มีความคั่วกันกลมกล่อม จืดๆนะฮะ ไม่หวานมาก จืดกลมกล่อมครับท่านผู้ชม รู้สึกถึงความคั่วกันนะฮะ เอาเป็นว่า ตัวเขียวเนี่ยจะหอมแบบหวานๆนะแต่ตัวนี้จะแบบคั่วแล้วก็หวานอ่อนลงนิดนึงนะใครชอบหวานน้อยๆ ตัวนี้ เหมาะเลยนะครับ กลิ่นก็หอมดีด้วยนะฮะโอเค สำหรับการรีวิวในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมติดตามกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
手の届かないところ、この透明な欄干を渡るために。
君がいるところにもがで、いや、あなたがそこから出てくれる。私恋に落ちる、恋に落ちる、愛してる、愛してる、恋に落ちる、恋に落ちる、私の心が変わらないように。